สวัสดีครับมาดูพระเครื่องรอบดึกรอบสุดท้ายนะครับพอดี ซื้อมาเยอะนะครับ ไปแบ่งพระพี่เขามา บางอย่างก็ไม่ได้ดูข้อมูลนะครับยังไม่ได้ดูข้อมูลเลยดูไปพร้อมกันเลยนะหลวงพ่อ บัววัดแสวงหานะครับจังหวัดอ่างทองปี12หลวงพ่อบัววัดแสวงหา จังหวัดอ่างทอง700แล้วกันนะครับ เหรียญหลวงพ่อหยอดนะวัดใหญ่11อ่างทองนะ สันนิษฐานว่าเป็นปี11นะยันเดียวกับหลวงพ่อแดงเลยนะด้านหลัง หลวงพ่อหยอด เอา800แล้วกันนะครับ ผ้ายันหลวงพ่อวัดดอนตันนะครับ ผ้ายันหลวงพ่อวัดดอนตันหายากนะ700นะครับ700เหรียญ หลวง พ่อท่านรอดนะครับพ่อท่านรอด พ่อท่านรอด วัด นี้ วัดนี้วัดนิกวรารามนิก วราอะไร ย่านยาวนะครับตะกั่วป่า พ่อท่านรองปี19นะอ่านยาก พ่อรอดนะเป็นสายใต้นะครับพระสายใต้ ยังไม่ได้หาข้อมูลเลยเดี๋ยวนึกก่อน เอา800แล้วกันอ่ะ800ท่านอาจารย์อินวัดเจริญธรรม2494นะครับ หลวงพ่ออินวัดเจริญธรรม2494นะพระสวยมาก นะ1,000แล้วกันพระปีเล็ก พระครูสมุเป่งนะครับ วัดบางประจัน พระครูสมุเป่งวัดบางประจัน เดี๋ยวนี้แพงนะเดี๋ยวนี้ผม เจ้าของนี่เน้นมาเลยนะครับ เอา 2,000 บาทแล้วกันสมุเป่งลองดู เหรียญขวัญถุง หลวงพ่อเต๋คงทองนะครับ ขวัญถุงเงินขวัญถุงหลวงพ่อเต๋คงทอง500 บาท พระราชอริย คุณาทานนะครับ
สู้กูได้เปล่าพ่อครัวว่าอะไรหรือเปล่า
สีมาวัดเกาะลอยนะจังหวัดระยองปี07นะ หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะ600นะ600 บาท
เสียงกู
หลวงปู่ทวดนะครับ
ก๊อปปี้ทุกคำที่อยู่
วัดกลางสวนสร้างนะวัดกลางสวนสร้างปี04นะครับเหรียญหลวงปู่ทวดปี04วัดกลางสวนสร้าง 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาท หลวงพ่อเงินช้างคู่นะครับหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเดิมรุ่นช้างคู่ นะพ่อเงินพ่อเดิมรุ่นช้างคู่700พอ เหรียญหลวงปู่เร็วนะหลวงปู่เร็ว ชาวชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับหลวงปู่เร็วปี16หลวงปู่เร็วปี16ลพบุรี700นะ หลวงพ่อแจ๋วัดโพ คุ้นๆนะเนี่ยวัดโพเฉลิมรักษ์นะครับหลวงพ่อแจ๋ วัดโพเฉลิมรักษ์700นะครับ700นี่พระดังทั้งนั้นเลยนะครับ เหรียญพระสุทธิธรรมจารย์วัดอ่างศิลานะครับ ปี07จังหวัดชลบุรีนะครับ700เหมือนกัน หลวงพ่อเนื่อง ลายเซ็นนะฮะเหรียญลายเซ็นหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณี700ปี29สวยนะอันนี้สวยหลวงพี่แล้วไม่ค่อยสวยขายไป500นะอันนี้สวยจริงเอา700เหรียญ ปี12นะครับปี12ไม่รู้หลวงพ่ออะไรเนี่ยนึกไม่ออก500แล้วกันนะ ปิดตาหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับปิดตาหลวงพ่อสุดวัดกาหลง700บาทปิดตาหลวงพ่อสุดวัดกาหลง ทันตัวหลวงพ่อนะ700บาท เหรียญหลวงพ่อทองอยู่นะครับวัดใหม่หนองพระองค์ หลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์อันนี้จะเป็นบล็อก วงเดือนนะครับวงเดือนที่หัวไหล่นะที่ไหปลาร้าตรงนี้นะ จะไม่มีจุดนะครับบล็อกวงเดือนหัวไหล่ หลวงพ่อทองอยู่เอา1,100นะครับ1,100เหรียญหลวงพ่อสิงห์2รุ่น1นะครับจานเต็มเหรียญ พระครู พินิจ จะนะรัญยูนะครับจานเต็มเลย วัดสำเภาเชยนะครับหลวงพ่อทอง ปลุกเสกวัดสำเภาเชยปี32 เอา600นะจานหน้าหลัง รูปถ่ายสีหลวงพ่อทองสิงห์ดำนี่หายากมากนะหลังในหลวงพระราชินีนะครับ น่าใช้นะรูปถ่ายหลวงพ่อสิงห์ดำ หลังในหลวงภาพสีนะครับ700เหรียญ อะไรเนี่ย ที่ระลึกใน งานยกครู อาจารย์ สังวานนะครับ วัดสามวิหาร วันศุกร์นะฮะ2492นะฮะ พระครูสังวานนะครับพระครูสังวานเอา 1,500นะครับพระ ปีเล็ก นี่ เหรียญหลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้นะครับหลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้หนังสือ4แถวนะ2490สวยๆแพงมากนะ2490หลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้ เหลือแต่แก่นแต่พระแพงจริงนะครับ เอา 1,300นะครับ 1,300 บาท เปลี่ยนวัดใต้ เหรียญ เจ้าคณะ ตำบล นะตำบลวัด ทาน แพงแสนวัดกำแพงแสนวัดกำแพงแสนนะพระอุปชาหว่างนะครับ อุปชาหว่างวัดกำแพงแสน 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาท นี่ก็แพงนะครับลองดูให้ดี รูปถ่ายนะครับรูปถ่าย รูปถ่าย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  รูปถ่ายนะลืมไปแล้วนะครับ เอา 1,100นะ รูปถ่ายเก่า หลวงพ่อผางนะหลวงพ่อผาง ปี19นะฮะ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทปี19หลวงพ่อผาง 1,000 บาท
วนกลับมาที่กูใหม่อีกรอบ
ใครสนใจก็ทักไลน์มาเหมือนเดิมนะครับ ID Line ACALLVETE นะครับ Facebook ธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงนะเบอร์โทร 0967276947 นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ